อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ8bahtzนะคะ วันนี้เซฟจะมาสุ่มกาชาเนาะ skin นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ที่เป็น special ทั้ง 4 ตัวด้วยกันนะคะ เป็น summer ซัมใจเลยนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถแลกได้ทุกคนนะคะ นี่เห็นไหม summer ซัมใจ 4 ชนิดนะคะ มีในส่วนของแคมบูเร่นะคะ ตัวของชูครีมเนาะมิกกี้เวนะคะ และทวิสลี่ซึ่งชอบ skin ของชูครีมมากเลย อย่างน้อยเราต้องได้ชูครีมทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เรามีงบด้วยกันนะคะ 60,000 เนาะทุกคน 60,000 ลูกบาศก์นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ครบทั้ง 4 skin เลยหรือเปล่า Let's go เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ไหมนะทุกคนดูกัน โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ปะ เหมือนมันต้องแบบวิงวิงอ่ะทุกคนแบบเหมือนแบบปีกโบยบินอ่ะถึงจะได้นะคะ อุ้ยไม่รู้ว่ามันออกมาในรูปแบบไหนเลยอะทุกคน พอเป็นspecial อุ้ยอันนี้มีสิทธิ์ได้ชัวร์ นี่ โอ้โห มาแน่ ฟึบ เฮ้ย เป็นไปได้ อ่ะเรากดอื่นก่อน ฟึบ ทุกคนมันต้อง อ๋อ มันต้องเป็นสีส้มเนาะทุกคน โอเค มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ชูครีมไหมเพราะอยากได้ชูครีมมากๆ อย่างน้อยแคมบูเล่เราก็ยังได้ใช้อยู่นะทุกคนเนาะ โอเค อยากได้แบบตัวใช้งานอย่างเงี้ย อ่ะ ไป ลุ้นๆนะว่าเป็นไง ปิ้ง โอ้โห ตาชมพู ตอนนี้นะคะทุกคนเราเหลืออีกแค่กี่ตัวนะ 3 ตัวนะ 3 skin ด้วยกันนะคะ ไป โอ้โห อันนี้คือเกลือล้วนนะทุกคน เกลือเหน็บเลยนะ อ่ะ อุ๊ย เราจะสุ่มค่อนข้างกันไว้นิดนึง นี่ แต่ถ้าเราได้ครบปุ๊บเราหยุดเลยนะเพื่อนๆ เราแบบหยุดทันที โอ้โห หนูน่าจะครบยาก คือแบบได้ครบ ปุ๊บ หยุดปั๊บ แล้วก็มันไม่ได้มีการันตีด้วยนะเพื่อนๆ แบบว่า สุ่มได้เท่านี้มันจะออก มีโอกาสออกเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย คือถ้าเกลือก็คือเกลือ เห็นไหม มันไม่มีแบบว่าอะไรเลยทุกคน มันมีแค่แบบ โอเค limited เฉพาะ season แบบว่าไม่ได้มีแบบการันตี จะได้ไหมนะ จะได้ไหม โอ้โห ช่วงนี้แบบว่ากรีดเยอะมากทุกคน ถ้าแบบกรีดกรีดนี่คือลดเสียงได้เลยนะคะ แบบคำเตือนก่อนเลยก็คือ อาจจะมีเสียงกรีดบ้าง ฮึบ ได้ไหม อือหือ โอ้ my god โอ้ my god ได้ไป skin เดียวเอง โอ้ อะไรกันครับเนี่ย มาเลย เอามา มา ฮึบ ไม่มีแม้แต่เงา โอ้โห epic อื่นก็ไม่ออกนะ แบบไอ้นี่คือกดแบบหัวร้อนทุกคน กดแบบร้อนๆ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ โบยบินไป โบยบินไป นี่ มา รอบนี้สักหน่อยไป สักหนึ่ง สักหนึ่งนะทุกคน สักหนึ่งโย ไป ชึบ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ rate เมื่อกี้เราบอกว่าทำไม epic ไม่ออก ออกจริงค่ะ แต่ว่าแบบ ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ เนี่ยทุกคนดูชูครีมสิ เป็นน้องแกะ2จุกอะคือแบบน่ารักมากๆ อย่าบอกนะแบบได้ทุกตัวยกเว้นชูครีมนี้คือแบบขำเลยนะ โอ้โห เงี้ยมันออกยากจังเลย วินี่ผ่านไปกี่โลแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยนะจำนวนโลที่ขาดหายไป ชึบ ได้ไหมนะ ชึบ โอ้โห เนี่ยอยากรู้แล้วอยากได้ skin ชูครีม skin ชูครีมที่เป็น season ทุกคน ชูครีมที่เป็น season ฮึบ นั่นไง ขนลุกแล้วนะตู้เนี่ย อ่ะเบรกแป๊บ เพื่อนๆได้กันไปกี่ตัวพิมพ์มาบอกกันหน่อยเนาะได้ skin ครบไหม หรือแบบเกลือๆอะไรอย่างงี้พิมพ์แบบบอกเป็นกำลังใจอ่ะเรามาตัด rate เนาะตัด rate จากแบบตู้ธรรมดา ตู้ธรรมดาเกลือแล้วไป season กันต่อครับลุย โอ้ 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 my god แบบกันต่อเนื่อง ไอ้นี่จะไม่ได้เลยปะ หรือปกติไอ้ตรงหน้าฉากเมื่อกี้มันแบบสุ่มปะ คือแบบ อ่ะ ฉันต้องสังเกตจากหน้าฉากปุ๊บ ไปเอาใหม่ค่ะ อันนี้เหมือนจะเกลือปะ นั่นไงเกลือจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ยมันออกยากมากเลยนะ จะได้ไปกี่โลแล้วนะอ๋อตรงเมื่อกี้ค่ะตรงที่เป็นหน้าฉากเมื่อกี้มันสุ่มทุกคนมันแบบ เป็นชุดที่เปลี่ยนกันเห็นปะคอสตูมที่มันโชว์ นี่ทุกคนชุดอลังการแบบนี้เราน่าจะได้ epic สักตัวปะ หรือมันสุ่ม เฮ้ย หรือว่าหน้าฉากตรงนี้มีผล หน้าฉากก่อนที่จะไปแบบมันจะโบยบินอะทุกคนไม่แกเห็นไหมเป็นแบบชุดอลังการมากๆนะคะตรงแบบหน้าร้านชุดหน้าร้าน หุยหุย อ้าว epic ละหนึ่งแต่ epic เป็นตัวไหน epic เป็นตัวไหนมา อ๋อ อันนี้คือเกลือแน่ๆ อุ้ย ทุกคนเราดูชุดหน้าร้านได้เลยเนี่ย อันนี้น่าจะเกลือ นั่นไง คือตอนนี้การกดกาชาของเราก็จะไวขึ้นเพราะว่าเริ่มหัวร้อนแหละ นะฮะเริ่มร้อนแล้วเอ๊ะอันไหนยังไม่ได้เราแลกแลกไหมเราแลกแลกให้มันจบๆไปไหม แลกแลกให้มันจบๆไปเนาะแบบ แลกแลกไปก่อนแลกแลกแบบให้มันจบๆไป มันจะได้แบบ rate มันออกอาจจะแบบออกน้อยขึ้นอะไรอย่างงี้ อ่ะ ตัด rate ไปก่อนแกล้งกดอ้าวไปบอกว่าเอ้ยเมื่อกี้ได้เยอะแล้วกันตีอันไหนเห็นไหมทุกคน เฮ้ยชุดแบบว่า epic ชัวร์แต่ระดับ epic บวกบวก เฮ้ยหรือว่าสูตรนี้ได้ผลคือแบบ ทำแบบท้อใจแล้วก็แบบว่าไปแลกการันตีตัวอื่น เราลองท้อใจมาไหมโอ้โหไม่มา season ไม่มาด้วยโอ้โห มาของแท้แต่ อาอี <laughs> โอ้ยเราเพิ่งแลกการันตีไปแล้วมา อยากจะหยิกเหลือเกินเนี่ยแบบ บิดหยิกเลยนะเนี่ยโอ้โห ใจ crazy อุตส่าห์ไปแลกมาแล้วได้การันได้แลกการันตีมาแล้วออกเมื่อกี้ ตั้งนานไม่ออกออกเมื่อกี้โอ้โห น่าจะน่าตีจริงๆเลย โอเคชุดหน้าตู้นะคะหน้าร้านมีผลเมื่อกี้ชุดอลังอลังปุ๊บเราก็จะได้แบบว่า epic ขึ้นไปหรือแบบ season หรือแบบ legendary บลาบลา ต้องมาแล้วโอ้โห ทุกคนรอบนี้เซว่าชัวร์แต่ถ้ามันเป็นตัวเดิมนะ ถ้าเป็นตัวเดิมนี่คือ crazy สุดๆจะ crazy มากๆ so sad สุดๆถ้าได้ตัวเดิม คนละตัวหน่อยชูครีมก็ดี โอ้ได้น้องมิกกี้เวย์โอเคอุ๊ยแต่ว่าตั้งแต่ปรับสมดุลมาใหม่เซฟยังไม่ได้รีวิวเลยทุกคนเดี๋ยวน่าจะต้องรีวิวน้องสักหน่อยแหละนะคะในส่วนของน้อง มิกกี้เวย์เฮ้ยเรายังขาดชูครีมอ่ะแก ชูครีม is a ชูครีม you know มา เฮ้ยรอบนี้ต้องแบบมาแล้วปะ รอบนี้ต้องมาโอ้โหอันนี้เกลือนะคะเราเห็นชิดตู้ปุ๊บแล้วแบบ ไม่จอยสุดๆ เอามา เลซาโกป้าย เว้ยอันนี้ก็ไม่ปังนะคะไม่ปัง เอ้ยเอ๊ะ ชุดไม่ได้ดูปังมากแต่มี epic มาด้วย โอเคโอเคโอเค ขอ สักหน่อย ไม่รอดูอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ขยัน epic ซะด้วยนะ ขยันซะด้วยนะแต่ว่าเป็นตัวซ้ำ อันนี้แบบว่าเหมือนเอ้ย หุยเหมือนเริ่มรู้ว่าเราจะลุ้นตรงหน้าร้านแล้วเราแบบว่าไม่รอแบบโบยบินหรือเปล่า รู้ดีนะเราอ่ะ ทุกคน1 2 3ไป ชูครีมต้องมาแล้วชูครีมขอให้ไม่ซ้ำก็พอชูครีม it is a ชูครีม you know น้องอยากได้ชูครีม ชูครีมต้องมานะฮะไอ้อีมาแล้วมาแล้วเฮ้ยชูครีมมาแล้ว happy สุดๆทุกคน happy มากๆ happy สุดๆค่ะ นะฮะน้องชูของเรามาแล้วเหลือตัวเดียวทวิสลี่ มาดูกันว่า 60,000 ลูกบาศก์นี้จะได้ครบทั้ง4 skin เลยหรือเปล่า หุยทุกคน budget เราดูเยอะเนาะเรายังดูเหมือนเหลืออีกเยอะ มาลองดูกัน นะฮะ เหมือนยังเหลืออีกยังเหลืออีกหรือเปล่า เฮ้ยเราต้องแกล้งแกล้งสุ่มแบบไวๆทุกคนแบบสุ่มแบบเฮ้ยร้อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยลองดูปะเฮ้ยรอบนี้มาแน่นะคะตัวไหนไม่รู้แต่มาแน่ เฮ้ยทุกคน ต้องใช่แล้วปะ เครเลยไม่ให้ลุ้นเลยนะคะแบบไม่ลุ้นเลยแบบไม่ต้องลุ้นอย่างเงี้ยเฮ้ย รอบนี้ ฉันว่าใช่ ฟึบ ฮับเอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าย ทุกคน ครบ4 skin จริงด้วยเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่สุ่มครบ skin นะทุกคนปกติแล้วคือ เกลือจ้า เหลือ1 skin ให้อุ้ย ไวไลท์ตัวฉกาจขจัดความร้อนร้อนกี่โมงก่อน นะคะคือ ขจัดความร้อนกี่โมงก่อนเนาะน้องเป็นเลเซอร์ยิงมาปิ้วปิ้วปิ้วอ๋อเป็นเจลลี่โอเคโอเคนะคะลืมอ่านชื่อแต่ละตัวเลยอุ้ยพอสุ่มครบปุ๊บแบบว่ามาอ่านทันทีเลยนะไวไลท์ตัวฉกาจนะคะขจัดความร้อนเนาะน้องทริสลี่นะคะว่าจุดสุดฤดูร้อนสุด perfect เจ้าหน้าที่สถานีก็คือไม่ไปเฝ้ารถไฟแล้วนะก็คือมาเที่ยวก่อนนะคะรถมิลกี้เวย์เนาะแล้วก็ฤดูร้อนที่สดชื่นของผู้วิเศษคือน่ารักมากน้องชูครีมทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายนะคะการพักผ่อนสีชมพูของนักเปียโนแสน perfect นะคะก็คือแคมเรแคมใจของเรานะคะเป็นชุดแบบว่าไปเที่ยวทะเลเก๋ๆเนาะทุกคนสรุปก็คือได้ครบแล้วจ้าโอ้โห happy มากงบเหลือด้วยปกติไม่เคยเหลือเลยโอเคนะคะก็เพื่อนๆเนี่ยเรามาสุ่มกันดูได้นะคะถ้าเกิดใครที่แบบผลึกไม่พอนะคะ เติมได้นะคะที่ CookieLand Shop ได้เลยนะคะสปอนเซอร์ของซังเซฟเนาะก็นะคะอยู่ที่ description ข้างล่างนะคะสามารถนะคะ ทักไปสอบถามหรือเติมได้เลยนะทุกคน เฮ้ยคือแบบ มันเก๋มากอะรอบนี้คือเฮ้ยทุกคนแพ็ค99 บาทอันนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเติมกับทาง CookieLand Shop ได้ถูกกว่านี้อีกนะได้ลูกบาศก์พันหนึ่งด้วยเนาะแล้วก็ไปสุ่มน้องเก๋ๆเนาะ เซฟไล่เติมก่อนนะคะยังไม่ค่อยได้เติมเลยหุยอันนี้คืออะไรอะ พื้นหลัง สุดจะปังมากทุกคนโอเคค่ะ skin ครบแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ part หน้าเนาะก็จะเป็นแบบ น่าจะรีวิวค่ะตัวมิกกี้เวย์เนาะเพราะว่าปรับสมดุลมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เขาทำ damage ค่อนข้างสูงจนน่าตกใจนะแล้วก็ตัวของไวเบอรี่นะคะที่ปรับมาแล้วจะดีเลิศประเสริฐศรีหรือเปล่าหรือใครเอาไปใช้ในไหนเยอะไหมแอบไปดูกันสักหน่อยนี่จะเห็นว่าเซฟดองตั๋วไปค่อนข้างเยอะเนี่ยยังไม่ได้ลงเนี่ย quiz ก็สนุกนะทุกคนจะบอกว่า quiz เนี่ยลงได้นะคะสนุกมากๆในส่วนของบอสนะคะไม่ใช่บอสสิอารีนาอารีใจของเรานะคะยังคง คล้ายๆเดิมอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดตัวสุดท้ายนะคะ ใช้เป็นตัวไหนกันบ้างเนาะเพราะว่าเห็นไหมคะเขาปิดหมดเลยเนาะไม่แน่ใจว่าเป็น Snapdragon หรือตัวของน้องครีมสดนะคะ หรือตัวอื่นๆอีกมากมายก็เป็นได้เช่นกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อุ้ย skin ครบแล้วสักพักคือช่องแบบว่าใช้งานต่อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าโดน report เรื่องแบบขิง skin นะคะ Mythic เซยังไม่ครบเลย แต่อยากได้เนี้ย Legendary สองตัวเนี้ยยังไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้นะคะ เรา เอ้ย อยู่ไหนอะ skin ที่เป็น season special เฮ้ย นี่ไงทุกคน เฮ้ย มันก็เก๋ปะ เออ มันสุดจะเจ๋งเป้งนะทุกคนนี่ เออ ตัวไหนเซฟยังไม่ใช้ใช้ให้หมดค่ะ ใช้ให้หมดค่ะ special สเปใจ นี่ค่ะ4ตัวก็เดี๋ยวเซฟนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย